สบายดีมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องลัดสาวลาวปากเซคือเก่าเนาะพี่น้องมื้อนี้เนาะเฮาก็คือเฮาจะมารีวิวเรือนสาวลาวบ่าวไทยที่สร้างอยู่ลาวเนาะทุกคน ก็คือเป็นเรือนเอื้อยของลัดเองเด้อทุกคน ก็คือเฮาจะมารีวิวเนาะก็คือที่สร้างหมดไปเนาะแล้วเฮาก็จะขึ้นราคาให้เด้อทุกคนว่าทุกคนก็คือสร้างบ้านประมาณงบสี่แสนเนาะก็คือเฮาเลยคิดมาแล้วเนาะทุกคนก็คือ ประมาณงบสี่แสนเนาะอยากให้ทุกคนมาเบิ่งเนาะว่าเรือนหลังนี้เป็นจั่งใดเนาะเดี๋ยวเราจะมาอ่าจะมีวิดีโอให้แล้วก็จะมีรูปภาพให้เนาะทุกคน ก็คือเราจะมารีวิวเนี่ยเนาะเรือนสาวลาวบ่าวไทยที่ไปสร้างเนาะแล้วก็เป็นหลังแรกเนาะที่อ่าเป็นเรือนหลังแรกที่เอื้อยอ้ายเพิ่นไปสร้างอยู่ลาวเนาะก็คือสร้างเมื่อปีสองพันสองปีสองพันยี่สิบเอ็ดเนาะเบิ่งต้นต้นปีแหละเนาะพี่น้องแต่ละก็ยังน่าจะแม่น <laughs> แล้วก็ลืมเนาะเพราะว่าน่าจะแม่นแหละเบิ่งปีที่แล้วเนาะทุกคนก็คือปีนี้ก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็อยากให้อยากมารีวิวให้ทุกคนเบิ่งเนาะว่านี่เด้อผู้ใดสิไปเป็นเขยลาวเนาะต้องเฮ็ดเรือนไว้ <laughs> เว้าเล่นเนาะก็คืออันนี้ก็จะเป็นเรือนเอื้อยกับพี่อ้ายเนาะเพราะว่าอ่าก็เรือนเอื้อยเอื้อยผู้เลาไล่อ่าแฟนทางนี้เนาะทุกคน ก็คือเราจะมาให้เบิ่งเนาะก็คือมีรูปภาพเนาะจะมีรูปภาพให้เบิ่งแล้วก็มีวิดีโอเล็กน้อยอาจจะ อาจจะบ่ชัดเจนปานใดเนาะในการถ่ายอาจจะสั่นเพราะว่าน้องหั้นยังบ่ชินในการถ่ายเนาะก็คือเรือนหลังนี้จะเป็นทรงโมเดิร์นเนาะทุกคนเนาะเป็นทรงโมเดิร์นข้างหน้าก็จะเป็นทรงโมเดิร์นแบบอยู่บ้านรัฐจะบ่ค่อยมีคนเฮ็ดบ้านทรงนี้เนาะเพราะว่า เขาเจ้าจะมาเฮ็ดทรงแบบ เขาเอิ้นว่าทรงอิหยังแล้วก็บ่จักคือกันเนาะก็คือเรือนเอื้อยก็จะสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะทุกคนเนาะก็คือเราจะขึ้นรูปภาพให้เบิ่งอยู่เด้อแต่ว่าอันนี้ก็ให้เบิ่งก่อนเนาะเอา <laughs> อันนี้เป็นรูปลัดเองเนาะก็คือเป็นสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยก็คือก็ยังเหลือประตูเนาะทุกคนเนาะเรือนจะมีสองห้องน้ำสองห้องนอนเนาะทุกคนเนาะเป็นเรือนเรียบๆง่ายๆเลยเนาะก็คือ อันนั้นเป็นทรงเรียบๆง่ายๆเนาะก็จะเป็นเรือน ทาซอกทาสีแล้วเรียบร้อยเนาะทุกคนก็จะเป็นเรือนนี้เลยก็จะเหลือแต่เฮ็ดอ่าประตูข้างในซื่อๆเนาะทุกคนก็คือในงบสี่แสนบาทเด้อทุกคนสร้างบ้านอยู่ลาวเนาะก็คือรวมค่าสร้างอีหยังคือเรือนหลังนี้จะรวมค่าสร้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคนก็คือตกอยู่ประมาณสี่แสนบาทเนาะเหลือแต่ประตูจะเอามาใส่เนาะประตูห้องนอนเนาะกับประตูห้องน้ำเนาะสองมีสองห้องนอนแล้วก็สองห้องน้ำเนาะแต่ถ้าลัดเว้าผิดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนำเด้อเพราะว่าเว้าบ่ค่อยอันนี้นะเว้าบ่ค่อยชัดเจนเนาะก็คือคลิปนี้ลัดก็อยากมาให้ทุกคนเบิ่งเนาะว่าสาวลาวบ่าวไทยไปสร้างบ้านอยู่ลาวเนาะก็คือเป็นเอื้อยเป็นน้องเราเองเนาะเป็นเอื้อยแท้ๆเนาะที่ลัดอยู่นำปัจจุบันนี้ที่ลัดเอิ้นเจเจนั่นน่ะเนาะก็คือเอื้อยผู้นี้เนาะที่เพิ่นสร้างอยู่ลาวเนาะก็คืออยากเอามาให้ทุกคนเบิ่งเนาะว่ารูปภาพอยู่ลาวงามบ่หรือว่าจั่งใดเนาะก็คือด้วยงบสี่แสนบาทเหมาะสมบ่เนาะหรือว่าจั่งใดเนาะอยากให้ทุกคนมาคอมเมนต์เนาะและลัดก็จะเอาวิดีโอแล้วก็รูปภาพขึ้นมาให้เบิ่งเนาะเพราะว่าเป็นน้องถ่ายมาให้ทางบ้านเนาะนี่แหละเนาะก็คือผู้ใดที่ว่าลาวบ่าวไทยเนาะไปสร้างบ้านไปสร้างบ้านอยู่ลาวเนาะก็คือนี่เลยเนาะทุกคน ผู้ใดมีแฟนอยู่ลาวเนาะหรือว่ามีอยู่ไสก็ไปสร้างเด้อทุกคน <laughs> บ่หยอกบ่หยอกนี่แหละเนาะก็คือในงบสี่แสนบาทสำหรับอะลัดก็อยากได้เดะแต่ลัดบ่มีเงิน <laughs> อยากเฮ็ดเรือนใหม่อยู่เนาะพี่น้องแต่ว่าบ่มีเงินเนาะอันนี้เราก็จะมานี่แหละเนาะก็คือจะมารีวิวให้ทุกคนเบิ่งเนาะว่าสาวลาวบ่าวไทยไปสร้างเบิดสี่แสนเนาะก็คือประมาณสี่แสนเลยเนาะก็คือสี่แสนเป๊ะๆแหละเพราะว่ายังจะซื้อประตูมาอีกเนาะก็คืออันนี้ก็คือรวมเม็ดเสร็จเลยจ้างเขาโดยตรงเลยเนาะพี่น้องบ่ได้เฮ็ดเองเลยมีแต่จ้างเขาทุกอย่างเลยก็คือเรามีแต่หาเงินเท่านั้นเนาะหาเงินจ่าย <laughs> ลัดก็อยากได้อยู่แต่ว่าลัดอยากได้เป็นเรือนใหม่แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้มีเนาะก็เอาไว้ก่อนเดี๋ยวมีก่อน <laughs> นี่เนาะทุกคนเนาะแล้วก็จะมาขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เนาะถ้าผู้ใดที่ว่าสนใจเนาะแล้วก็คิดว่าเป็นจั่งใดเนาะสำหรับเรือนหลังนี้เนาะสาวลาวบ่าวไทยที่สร้างอยู่ลาวเนาะอยากให้ทุกคนเบิ่งแล้วก็คอมเมนต์เนาะก็คือมันมันงามเด้ทุกคนบ่ได้อวยเด้แต่ว่าสำหรับสำหรับหรือว่าเราบ่ค่อยได้เห็นเพราะว่าเราเห็นแต่ทางนี้เขาเจ้าเฮ็ดเนาะแต่ว่าทางบ้านเรายังบ่ค่อยมีไผเฮ็ดเนาะก็คือเอื้อยหนึ่งเอื้อยเพิ่นก็ตกแต่งอิหยังแล้วเรียบร้อยตีฝ้าแล้วก็จับบัวอิหยังแล้วเรียบร้อยเนาะทุกคนก็คือตีฝ้าอิหยังเรียบร้อยเม็ดเสร็จเบิดแล้วเหลือแต่ประตูเข้าห้องนอนปูกระเบื้องก็เป็นที่เรียบร้อยเนาะก็คืออ่าเอื้อยจะจ้าง จะจ้างทีละสเต็ปเนาะก็คือทีละสเต็ปก็คือเป็นขั้นตอนเนาะสมมุติว่าตีฝ้าก็ราคาส่ำนี้แล้วก็อันปูกระเบื้องก็ราคาส่ำนี้แล้วก็ตีฝานอกอีกก็จะเป็นราคาอีกอันหนึ่งเนาะทุกคนแล้วก็จับบัวอีกราคาหนึ่งประมาณนี้เนาะก็คือแล้วก็จับฝาห้องน้ำเนาะก็คือแบบว่าเราอาบน้ำอิหยังประมาณนี้มันจะขึ้นมาจั่งซี้เนาะพี่น้องแบบว่าเราบ่ได้เขาบ่ได้คิดไล่ตั้งปูเขาจะปูแต่พื้นเขาก็คิดไล่แต่พื้นนะพี่น้องแต่ว่าจับข้างๆเขาจะคิดไล่อีกราคาหนึ่งเนาะก็คือจะเกินกันขึ้นมาเพราะว่าเขาว่ามันติดหยาอิหยังประมาณนี้เนาะทุกคนก็คือแต่ละสเต็ปก็คือจะจ้างเป็นขั้นตอนเนาะสำหรับเอื้อยแล้วสำหรับเอื้อยรัฐของรัฐจ้างนี่ก็จะจ้างเป็นขั้นตอนในการเฮ็ดอ่าเทพื้นตั้งแต่แรกๆเนาะก็คือเฮ็ดมาก็เฮ็ดเรือนมาก็ประมาณปีปีกว่าๆหรือว่าอาจจะบ่ถึงปีเลยซ้ำสำหรับรัฐว่าแต่ว่าก็คิดว่าประมาณปีหนึ่งปีกว่าๆเนาะเพราะว่าเฮ็ดปีสองพันยี่สิบเอ็ดเนาะทุกคนตอนนี้ก็ปีสองพันยี่สิบสองแล้วเนาะก็คือคลิปนี้รัฐก็จะขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เนาะทุกคนจะได้กับฝากติดตามรับชมเนาะว่าเป็นจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาเลยเรือนหลังนี้เนาะก็คืองบอยู่สี่แสนบาทเนาะสองห้องนอนสองห้องน้ำเนาะทุกคนเนาะก็ขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามเป็นกำลังใจให้สาวลัดเนาะมื้อนี้ลัดก็จะขออำลาพาจากทุกคนไปแล้วสบายดี
เนาะพี่น้องเราก็จะมารีวิวอีกทีหนึ่งเนาะอันนี้ก็จะเป็นอันเอื้อยก็จะเป็นคนออกแบบเนาะก็คือพี่อายเพิ่นเป็นคนออกแบบเนาะเขียนแบบเองเนาะก็คือแบบนี้เนาะแล้วก็สีก็เป็นทางเอื้อยเลือกเนาะก็จะเอาเป็นสีนี้แล้วก็ตัดสีขาวเนาะอันนั้นก็จะเป็นพวกปันดมเนาะทุกคนอ่าวิดีโอก็สั้นๆเนาะเบิ่งไปก็เวียนหัวไปพี่น้องเดี๋ยวถ้าลัดมีโอกาสลัดก็คันได้เมือบ้านลัดก็จะได้รีวิวเองเนาะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นร้านดังเนาะในเรือนเอื้อยน่ะจะปิ้นหน้าใส่เรือนแม่เนาะนั่นแนมไปเบิ่งกกพร้าวนั่นเนาะพี่น้องก็จะเป็นเรือนลัดเอง อันนี้ก็จะเป็นรอบๆข้างๆของเรือนเพิ่นเรือนก็งามเนาะพี่น้องเหลืออย่างเดียวบัดนี้เหลือหัวบัดนี้นะหัวพรุมพลายนักแม่แต่ไสปลูกของ <laughs> มีแต่สังกะสีอ้อมพี่น้อง <laughs> อันนั้นก็จะเป็นเรือนดัดเนาะเอื้อยจะปิ้นหน้าเข้าไปเรือนดัดเลยเนาะหน้าเรือนเราที่จริงมันต้องปิ้นขึ้นเหนือบ่พี่น้องเรือนแต่ว่าปิ้นมาเบื้องตะเวนออกเนาะบ่เป็นหยังบ่มีอุปสรรค อันนี้ก็จะเป็นหน้าเรือนเนาะเอื้อยจะเลือกเป็นสีขาวเบิดน้อยเลยเนาะเออเว้าผิดอะหนึ่งอันนี้ก็จะเลือกเป็นกระเบื้องสีขาวเนาะแล้วก็เป็นกระจกเนาะเว้าเรื่องกระจกนี่คนบ้านเรานี่บ่มักใส่เนาะพี่น้องเพราะว่าคนสมัยก่อนเพิ่นก็คิดว่าเดี๋ยวมันสิยิงกระทุนอิหยังประมาณนี้นะพี่น้องหรือว่าหนังสติ๊กนั่นแหละอันนี้ก็จะเป็นห้องโถงเนาะพี่น้องก็ตีฝ้าแล้วเรียบร้อยใส่ไฟเรียบร้อยนี่เนาะก็คือประตูตัวนี้เนาะที่ว่ายังเหลืออยู่ยังบ่ทันได้ใส่ก็คือประตูห้องแต่ประตูหน้าต่างอิหยังน่ะใส่เป็นกระจกเบิดเนาะพี่น้อง นี่เด้ออันนี้ก็จะเป็นห้องหนึ่งเนาะ ห้องหนึ่งก็สีขาวอร่ามเลย รีวิวแบบ <laughs> รีวิวแบบเลิศ <laughs> เนาะ นี่เด้อรอบๆเนาะก็บ่ทันได้แม่นอิหยังเนาะพี่น้องเพราะว่ากำลังก็บ่ได้แล้วเฮิงกำลังแล้วจั่งซี้ อันนี้ก็จะเป็นห้องที่สอง ห้องที่สองก็จะมีไฟยังบ่ทันได้เดินไฟเนาะยังอีก อันนี้ก็จะปูเป็นสีขาวเบิดเลยขาวอร่ามคือว่าพี่น้อง ตอนนี้น้องสาวก็จะพาออกไป หลังครัวหรือว่าห้องน้ำเนาะพี่น้องก็จะมีสองห้องน้ำเนาะเรือนหลังนี้จะมีสองห้องน้ำเลย ก็ตีเบิดเนาะตีฝ้าเบิดทุกหม้องทุกบ่อนเลย อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ อาบเนาะ นี่เด้อแม่รัดบอกว่าบ่ต้องอาบเนาะแม่บอกว่าเอาไว้เฮ็ดห้องอีกได้ห้องหนึ่ง <laughs> นี่เนาะเพิ่นก็จะเอาเลือกนี่กระเบื้องนี่เอื้อยจะบ่ได้เลือกเองเนาะกระเบื้องห้องน้ำก็คือแม่เลือกเนาะแม่จะมัก มักลงมักลายเนาะพี่น้องเพิ่นก็ได้เลือกเองอันนั้นก็จะเป็นแม่รัดนั่งเช็ดสีเนาะสีที่มันติดพื้นนิดๆหน่อยๆเพิ่นก็เก็บเองเพิ่น นี่ก็ยังบ่ทันได้ความสะอาดดีเนาะถ้ารัดได้เมือขึ้นหรือว่า ได้เมือขึ้นนำเอื้อยแล้วก็ได้เมือเนาะก็จะรีวิวให้มันชัดเจนกว่านี้เนาะพี่น้องว่า น้องรัดน่ะ ถ่ายสั่นหลายเนาะ อันนี้ก็อยู่กลางทุ่งนาเด้อพี่น้อง ก็จะอยู่ไกลหมู่แหน่เรือนรัดบ่ค่อยได้อยู่ในบ้านเนาะ จะอยู่ทุ่งนาเด้อ